สวัสดีค่ะทั้ง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้เจ้ลำไยเข้ามาถามตามต่อแนวทาง ตาตันล่ะค่ะ ตาตันอยู่หน้า เพิ่นนอนหน้าเฮ็ด ธุรกิจหลายอย่างล่ะค่ะ อยู่ไฮ่อยู่หน้าเนาะเผาถ่าน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่ะ อยู่ไฮ่หน้าเพิ่นก็มีสระ ค่ะ เอ้าอันนี้เพิ่นสร้าง ภูมิเจ้าที่อยู่หน้าเพิ่นตอนนี้ น่าจะเป็นเพิ่นสร้างภูมิเจ้าที่ล่ะค่ะ เดี๋ยวเจ้ลำไยที่เขาไปถามเพิ่น อีกเทื่อหนึ่งมาตะกอนนี่บ่เห็น มาตะกอนนี่บ่เห็น ศาลพระภูมิหน่อยเพิ่นสร้างใหม่น่าจะมีที่ไปที่มาเนาะอันนี้ น่าจะมีที่ไปที่มาของภูมิเจ้าที่เพิ่นมาจังใดไปจังใดเดี๋ยวสิไปถามแนวทางพ่อลุง ผู้เพิ่นนอนอยู่หน้านี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวพาไปถามแนวทางนำเพิ่น ค่ะเดี๋ยว สิพาเขาไปถามแนวทางเพิ่นเพิ่นนอนอยู่ไฮ่อยู่หน้าล่ะค่ะ มาเลาะเล่นนำเพิ่นเรื่อยแต่ก่อนบ่เห็นภูมิเจ้าที่ บ่เห็นที่เพิ่นสร้างไว้ อันนั้นก็เพิ่นสร้างใหม่ๆค่ะ ที่ไปที่มาจังใดเดี๋ยวสิเจ้ลำไยสิพาไปถามแนวทางนำพ่อลุงเพิ่นเพิ่นอยู่หน้า เพิ่นก็เฮ็ดหลายอย่างค่ะ นักแต่เผาถ่านขายแหน่ตัดไม้ ไผ่หญ้าก็มี ไผ่หญ้าก็หลายตอนนี้ไผ่หญ้า ฤดูกาลนี่หน้าแล้งก็มีหญ้าพอได้ไผ่เนาะหญ้างามคัก สวัสดีค่ะพ่อลุงป้าดหญ้าที่งามคักแต่บ้านนี้ สอบถามแหน่บัดนี้นอนอยู่ไฮ่อยู่นาเป็นไดฝันดีอยู่บ่
อืม
ติ
อืม
โอ้ คือมีกระตูบหน่อยว่าได้มาโดนแล้ว
ก็จะบอกไปเฮ็ดให้
บ่ โอ้พระเจ้าบอกไปเฮ็ดให้
อืม
เจ้าที่อยู่นี่ติพ่อลุง
เออว่าสิบ่เฮ็ดดอกเขาว่าให้เลขออกซะเกินจังเฮ็ดว่าซั่นยายว่าไปเฮ็ดโลด
ติโอ้
อืม
ว่าสิขอแนวทางนำเพิ่นให้เลขออกสักเกินจังสิเฮ็ดติ
อืม
อ๋อเฮ็ดให้เพิ่นโลดเพิ่นขอติเพิ่นขอตะโดนไป
โดนแล้ว
บ่ ขอตะโดนก็เฮ็ดให้เพิ่น ถือใจเพิ่นก็สิได้ดอกติเลขหวย
อืม
แต่อยู่นี่ก็สิบ่ได้เรื่อยอยู่บ่
ได้
แต่บ่ได้เฮ็ด
ได้อยู่งวดนี้
เออ แต่บ่
งวดนี้เขาก็ว่า ได้มาแล้วสามต้นสอง62โตวานเนี่ย
62ตัว
อืม
อีหยัง62ตัวพ่อลุง
เอาก็สิว่า62ซั่น
บ่อันว่าได้อีหยังได้ตอนแนวความฝัน
จักก็ว่าได้อิหยังล่ะว่าได้มาแล้ว
ติเว้ากันอุ้มๆมาติ
อืมได้มาแล้ว62โตวานเนี่ย
วางซั่นติ
อืม
ได้มาแล้ว62ตัวบัดติโอ้
เออ ไปได้ไปคือมันไปเข้ากันกับเลขเขาเถอะบัดนี้
เอาเลขทางใด
เลขกันซุ่มข้อหาตายนี่
เอาบ่ ใส่ผู้ใดข้อหักตายข้อยคือบ่จัก
เอารถอันนั้นแม่รถมอไซค์ไหม
อันมอเตอร์ไซค์ลงหม่องนี่บ่ทางเขาป่าช้านี่บ่
เออปากหน้าตุยเบรกหน่อย
เป็นเลขรถบ่62เลขทะเบียนบ่
เลขกุญแจมัน
โอ้เป็นเลขกุญแจรถใหม่เขาติ รถเก่า
บ่ล่ะรถเก่าแล้ว
แต่ว่าเลขกุญแจน่ะ62
แต่ว่า เลขกุญแจ962
มีสามตัว
เขาสามตัวของ
ติ
สองตัว
เออ9กับ6ก็จับเล่น62 92ใส่กันล่ะอวยหัวอวยหยังขึ้นลง
ไอ้แล้วอันนี้ ว่าได้62ตัวว่ะ
จักก็ได้หยังยังเว้ากันมา
อืม
ได้แล้วได้แล้ว62ตัว
อืม
ก็เท่านั้นเด้เนาะแต่เก่าเลขพอลุงบ่หลายตัว
เออ
แต่ละตัว
กับ
คันมาก็มาโลดง่ายๆ
อันไหม มือมันตายฟันโคมอยู่
เด้มือบักกันคนหนุ่มตายเนี่ยบ่
คนมุมเดี๋ยวบักไอ้เนี่ยบ่
บ่ว่าหนุ่มติอายุหลายแล้วบ่
แต่ว่าเพิ่นนุ่มมันนุ่มแม่นเนาะมันก็นุ่มอยู่ล่ะแต่ว่ามันเขา
หนุ่ม เออเป็นคนโสด เป็นคนโสด
บ่ทันได้ลูกเต้าลูกหนึ่งนี่หว่า
โอ้
ลูกเขยอีน้อมแหม
ข้อยบ่รู้จักเขาเจ้าได้ยินแต่ข่าวตายก็เลย
ลูกเขยอีน้อมมันนี่แม่น้อมมันบักลั่งนี่แหม
จ้า รู้จักแต่ว่า เที่ยวงานหมอลำแล้วแล้วแม่นบ่
อืม
เลาขี่รถกลับบ้านบ่
เฮียนมันก็คืออยู่พี่มันคือไปยังบ่พูด
จังว่านั่นล่ะได้ยินแต่ว่าอั่นขี่รถกลับบ้านเลิกจากหมอลำเลยไปตายอยู่ทางเขาวัดป่าว่าซั่น ก็เลยว่าเอ้าทางนั้นมันมีบ้านคนอยู่บ่สิกลับไปหยังทางนั้นซั่นเดะ
ก็มีแต่อันหน้าบักคำพ้องตัวเนาะ
เออ
มีไปอีหยัง
บัดนี้ คันว่าบ้านเราก็อยู่ทางกันติแหม <laughs> เราไปก็ไปทางนั้นไปเฮ็ดหยังซั่นเดะ
อืม
น่าแปลกอยู่
ก็เลยว่าโอ้คนตายโหงตัวนี้ว่าซั่น
โอ้น่าแปลกอยู่เดะ
เมียขึ้นมาว่าบอกกับยายว่า
เมื่อกลางคืนนั่นเจ้าฝันนั่นบ่ขึ้นเขาเจ้าตายนั่น
เออ
ฝันว่าจั่งใด
โคมขึ้นจากปราสาท
โอ้เห็นโคมขึ้นจากป่าช้า
อืม
อืม
ฝันเด้
เออในฝัน
มานี่ก็เลยว่าพูดนึงว่าไสล่ะ ยายนั่นก็เลยว่าไสล่ะไสล่ะ นี่ไม่เครื่องกกขาบนี่แม่เขาถ่วงปื๊ดคือแดงงาม บัดยามฝันนั่นกันคือว่าเลขมีเลขบ่คือบ่ถามว่าจังซี่ <laughs> มันคือว่าคือพ่อเลขเขายามเขาฝัน
อันตอนฝันบ่ได้ถามเลขมันว่าอยู่ในฝัน
เออมีแต่ปื๊ดแดงจึงคืองามแต่คมแม่มีแต่ว่าตามนั้น
โอ้ เงยขึ้นไปเทิงฟ้าเห็นแต่ฟ้าคือแดงจึ่งครึ่งแต่ติ
เออ
โคมอยู่เทิงฟ้าแดงจึ่งครึ่ง ตื่นเช้ามาเพิ่นแม่นคนตาย
ก็เลยว่ามึง
อืม
ก็คือเฮ้ย มันสิมีคนตายอยู่ดอกตายโหงอยู่ดอกก็เพิ่นว่าจังซี่
อืมตอนนั้นบ้านหูข่าวซ้ำว่าผู้ใดสิตายบ่ตายเนาะ
บ่แล้วนอนเนาะ <coughs> ลุก
นอนอยู่
อืม ขึ้นก็เลยเว้ากับยายว่ามีคนตายโหงนี่ดิ
แม่นนั่นจังมันฝันแม่นตัวนี้ไหม
ลอง
ฝันเราก็ตายโหลดวันนี้ไหมโอ
ต้องแล้วเว้ย
้ แปลกอยู่เพราะว่าข่อยว่า
ที่เขาเบิ่งอยู่เด้ล่ะโคมก็ได้ปื๊ดคือแดงงามแต่ว่า
โคมโยนทางปราสาท
นึงก็มานี่
เออ
นี่มาบังกกตะขามกกนี่สิลอกกกตาลนี่
ขึ้น บ่ก็กินไม่กขามได้อยู่หม่องนี้
นี่แม่กกขามนี่
แม่นกขามอยู่
แบบว่าเอาวันนั้นซี่ไปจื้อใส่อะไรที่นั่นมามันเป็นเครื่องกกขามนี่มาว่า
โคมติแดงจึงคืง ก็บ่ได้ถามมาเรียกเนาะบ่ได้คิดพ้อแนว
มันบ่คิดพ้อดอกจังแม่งซั่น
เนี่ย <laughs> แนวพ่อลุงก็บ่เป็นคนเล่นเลขมักเลขเนาะ บ่ได้ว่าสิอัน
ก็เลยว่าเอ้า
เออ
สิซื้ออีหยังก็เลยว่า
เออ
คิดว่าเป็นเลขที่ว่าจังไดว่า
อืม
ผู้ลางคนก็ว่ามือเฮาก็1คมก็0ก็0110เพิ่นเว้าไปละคนก็ได้
เออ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 
มีแต่
สี่โคมให้เบิ่ง ในความฝันว่าสี่โคมให้เบิ่งก็เลยตีโคมเป็นศูนย์
ก็เลยเดียว
เออตีเอาอันในความฝันเนาะฝันเห็นโคมก็เลยสี่ให้กันเบิ่งในโคมในฝันเนาะ ก็เลยสี่
ว่ากันงูกินกัน3ตัวนี่
โอ้กินกันว่าหัน
เออ
ตีว่าหยังเฮือว่าหันเนี่ยตีก็บ่เป็น
เจ้าก็ว่า7เนาะ
เออก็ว่าตะเกียดแม่ว่างูมันมีเกล็ด
มันก็ว่า 73กับ81มันกินบ่ทันหมดมันเหลือ2ตัวบ่
แม่
คาบกันอยู่เอ้า ยายกัน
<laughs> ก็ตีเป็นเจ็ด
7เด้ล่ะว่าซั่น
หันแล้วว่างูมันมีเกล็ดก็ตีเป็นเจ็ดแล้วก็กิ
แล้วข่อยเห็นแต่อยู่ในปากมันก็ปลาปากกับ8หางกับ1กับ81กันตัว
<laughs>
81
มันออกเจ็ดเจ็ดเนาะพอลุงเนาะเจ็ด
กับ 73 377แม่
เออมันได้เจ็ดเจ็ดแม่นงูสามตัว377
มันกินกันอยู่นี่ไปเบิ่งแต่แม่พวกงูกินกันอยู่พุ่นมัน
คือ แม่ เสียดายคักเนาะจังซี่แล้วเราก็ตีบ่เป็นเนาะบัดเลขออกแล้ว
เขาบอกว่า อยู่ไส น้าน่ะงูกินกันอยู่ให้หน้าไปเบิ่งไอ้3ตัวซั่นกินกัน3ตัวอยู่นี่
เออตานายเนาะปาดเจ็ด
เจ้าเบิ่งว่ามันก็7ตัวเดียว
บ่ข้อยก็ว่าเจ็ดงูมันมีเจ็ดต้องเจ็ดอยู่แล้วแต่ว่าข้อย คิดบ่พอเนาะมันเจ็ด 3 7 3 7 7ปาดเป็นตัวออกคักสามตัว บ่ได้จักบาท <laughs> ตีบ่เป็นซื้อบ่เป็นแต่อยากว่าคัก วันนี้ฝันว่าเห็นโคมเนาะสีใส่โคม เอามือสีใส่โคม
เอาบ่ได้ตีได้ก็ได้บัดนี้
ตีเอา ตีเอาบาดนี่ตีว่าตัวใดก็ตีตัวบาดนี่เพิ่นฝันเพิ่นก็
ได้แท้ละคำตีได้
<laughs> เพิ่นก็ฝันหน่อยๆสิล่ะพ่อลุงฝันยามใดก็ฝันว่าหลายตีเอาฝันเห็นโคมแดงจึงคืงอยู่หัวหน้า ก็เลยเอามือสีสู้กันเบิ่งล่ะสีให้กันเบิ่ง ก็ตีเอาแต่ว่า ได้ยินคนเว้ามาว่า62ในความฝันเนาะ
อืม
เว้ากันมานำทาง ว่า 62
แต่ว่า 62นี่ว่าใครว่าล้าง
62นี่ต้องมาลาง
อืม
อันโคมนี่ต้องบนเนาะ
อืม
เพราะว่ามันอยู่เทิงๆมันองค์ลงองค์ลง
มันอยู่เทิงอยู่เทิงกันเด้
มันลงองค์ลงองค์ลงอยู่เทิงๆนี่อันฝันเห็นโคมนี่เป็นเลขบน62นี่เป็นเลขล่าง กะลองพิจารณาเบิ่งละมื้อนี้กะ เขามาหาพ่อลุงเพิ่นอยู่หน้าเนี่ยล่ะเพิ่นได้แนวทางเรื่อยเพิ่นกะ พอได้เฮ็ดได้บายไปนำนี่ล่ะได้เงินบ่หลายดอกเพิ่นบ่แม่นคนซื้อเลขบอกแต่ผู้อื่น ตีเอา
ซื้อจักเที่ยเด้อ
ตีเอางวดนั้นก็ไปบอก51ตัวเดียวแหมง่ายคักบ่คันเลขพ่อลุงมาหาหนึ่งซื้อเอาว่าหั่นเสียดายคักอยู่อันก็บอกผู้นั้นบอกผู้นี้ซื้อเขาเจ้าก็ถูกหมดอยู่ จัก
บ่ใครมีบ่อยากซื้อนี่ล่ะ
แต่ว่าอั่น
เว้าไป ว่าเฮาเว้าเล่นกันว่า
นั่นละจังคอยเอาดวงไผดวงมันเนาะพ่อลุง
อืม
แนวมันเน้นอยู่กับดวง สร้างศาลพระภูมิหน่อยไว้ให้เพิ่นแล้วเดี๋ยวหาเที่ยได้โศกไงมันสิได้ดอกบาทนี่ คอยเฮ็ดไป ค่ะเฮามาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะเนาะก็ได้ สอบถามแนวทางนำตาตันล่ะค่ะพ่อลุงผู้เพิ่นนอนหน้ากะสิได้ฟังความฝันนำกันอยู่ค่ะ เพิ่นฝันว่า เห็นโคมแดงจึ่งคืงอยู่เทิงฟ้านั่นล่ะก็เลยเอามือซี้ บอกแฟนเราเบิ่งนำกัน ว่าเห็นบ่โคมอยู่เทิงฟ้าว่าซั่นเราก็เลยว่าเอามือซี้ก็สิเป็นหนึ่งตัวว่าซั่นเราว่า ก็สิหนึ่งหรือห้าหนึ่งห้ากับศูนย์โคมเป็นศูนย์ว่าซั่น ก็เลยจับมาให้150ค่ะ150หรือจะ จับเอาจังใดก็ได้เนาะค่ะเนาะเด็กฝันตีไปคนละแบบก็ได้ค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็ ฝันเห็นงูกินกันสามตัว ก็มีสามมีเจ็ดเนาะ377งูกินกันสามตัวก็เพิ่นก็เว้าความฝันสู่ฟังอยู่บางหัน ก็เลยจับความฝันงวดนี้ล่ะค่ะงวดประจำวันที่1มีนาก็เลยจับมา15 01 50ค่ะสามตัว ในความฝันก็มีคนเว้ากันมานำทางอีกว่า62ว่าสั่นเพิ่นว่า ได้แล้วได้แล้ว62ก็เลยเขียนมาเป็นว่า62กับ66เนาะค่ะเนาะ เจ้ลำไยเลยเขียนมาให้เพิ่นว่า62นี่จะเป็นลางว่าสั่น ผู้เพิ่นฝันล่ะค่ะ พอลุงผู้เพิ่นฝันว่า62นี่น่าจะเป็นลาง ฝันเห็นโคมนี่มันอยู่ข้างบนเนาะมันอยู่เทิงฟ้าน่าจะเป็นเลขบนว่าสั่นเพิ่นว่า62นี่ก็เลยจับมาให้เป็น62ตัวก็คือ66ล่ะค่ะ62หรือ66ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะแนวทางตัวเลข เด่นเด่นให้ก็สิมีสองตัวเท่านี้ล่ะค่ะ15 62ค่ะ15หรือสิ50มักสอบตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งค่ะ คลิปนี้เจ้ลำไยไปเอาแนวทางจากตาตันอยู่หน้าล่ะค่ะ จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ เจ้ลำไยก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ